One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินสวยที่ดินงามนะครับแปลงละ2ไร่1งาน46ตารางวาหรือว่า946ตารางวานะครับที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับติดถนนคอนกรีตเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยกว้าง10เมตรเลยนะครับกว้าง10เมตรได้เลยนะครับนี่ครับ น้ำไฟพร้อมเนี่ยครับ สายไฟพร้อมนะครับนี่ครับที่ดินในกรุงเทพมหานครนะครับ เขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับในสนามกอล์ฟ เพรสิเดนต์เก่านะครับหรือว่า ซอย สุวินทวงศ์96นะครับ เข้าออกสะดวกมากนะครับซอยจากเส้นสุวินทวงศ์96เส้นสุวินทวงศ์นะครับแล้วก็เข้าซอยสุวินทวงศ์96หรือว่าทางเข้าซอยสนามกอล์ฟเพรสิเดนต์เก่าหรือว่าสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิปัจจุบันนะครับเข้ามาถึงแปลงนี้ประมาณ3กิโลเศษๆนะครับ3กิโลเศษๆก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยหน้ากว้างติดถนนนะครับที่ดินเนี้ยแปลงนี้เลยครับตั้งแต่ธงแดงเนี่ยครับนี่นะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ย60เมตรเลยเนี่ยนะครับ นี่ครับถึงธงแดงนี้นะครับแล้วก็ถนนคอนกรีตกว้าง10เมตรเลยนะครับ แปลงนี้แปลงมาหัดแปลงหมายเลข1นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ946ตารางวานะครับ946ตารางวาเราขายเงื่อนไขพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับตารางวาละ 12,000 บาทนะครับตารางวาละ 12,000 บาทแต่นะครับแต่ท่านไม่ต้อง เบ็ดเสร็จรวมนะครับ11ล้าน3แสนนิดๆนะครับ11ล้าน11ล้านกว่าๆนะครับแล้วก็ เราขายเงื่อนไขพิเศษ นะครับพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่าใช้เงิน 100,000 บาททำสัญญาจะซื้อจะขายกับเราและเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้เลยนะครับเราขายผ่อนนะครับเราขายเงินผ่อนนะครับวางดาว 100,000 บาทนะครับเข้าทำสัญญา 100,000 บาทเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จ 100,000 แล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้2ไร่1งาน46ตารางวาได้ทันทีนะครับ แล้วก็ผ่อนกับทางเรานะครับผ่อนกับทางเราไม่ง้อแบงค์นะครับผ่อนกับทางโครงการทางเราเจ้าของเนี่ย60เดือน ผ่อนไปเลยครับ60เดือนผ่อนพิเศษ อีกนะครับพิเศษมากมายพิเศษแล้วพิเศษอีกก็คือผ่อนแบบปลอดดอกเบี้ยไปเลย60เดือนนะครับปลอดดอกเบี้ยนะครับ ผ่อน ไม่จำเป็นต้องผ่อน เดือนละ 200,000 300,000 นะครับเรามีขั้นต่ำให้ผ่อน เดือนละ 100,000 บาทนะครับวางดาว 100,000 นะครับทำสัญญา 100,000 เนี่ยเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีแล้วก็ผ่อนกับทางเราเดือนขั้นต่ำเดือนละ 100,000 บาทนะครับ60เดือนนะครับเดือนที่60นะครับขาดเหลือเท่าไหร่นี่นะครับก็โปะกันนะครับก็ก่อนโอนโฉนดนะครับที่เอกสาร ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงแจ๋นะครับปลอดภาระนะครับพร้อมโอนนะครับท่านจะซื้อสดก็ทักมา inbox มาได้เลยซื้อสด เรายินดีนะครับ ต่อรองทักมานะครับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดถนน60นะครับติดถนนคอนกรีตเนี่ย60 เมตรนะครับแล้วก็ลึกฝั่งนู้น50 กว่าฝั่งนี้7เกือบ70นะครับแล้วก็ด้านหลังจะบานเป็น73 70 กว่าเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับพิเศษนะครับที่ท่านเห็นหลังคาแดงๆนี่นะครับก็คือโรงเรียนบดินทร์เดชา4นะครับบดินทร์เดชา4นะครับห่าง เข้าออกสะดวกมากนะครับห่างกรุงเทพเนี่ยก็ เท่าไหร่60 กิโลนะครับ5-60 กิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าจากเส้นสุวินทวงศ์เนี่ยจะขยายเป็น8เลนนะครับสวยงามมากปัจจุบันก็กว้างขวางแล้วครับต้อนรับ EEC นะครับ พิกัด เขาเรียกว่าทำเล จุดยุทธศาสตร์นะครับ EEC รับ EEC นะครับนี่ครับ1ไร่เอ้ยไม่ใช่2ไร่1งาน46ตารางวานะครับ11ล้านกว่าๆสนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันนะครับเผอิญว่าหญ้ารกหน่อย กรุงเทพนะครับหายากมากนะครับแล้วก็เงื่อนไขเราอย่างที่เรียนให้ท่านฟังนะครับก็คือ ชิวๆง่ายๆผ่อนกับทางเราได้เลย60เดือนนะครับเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีที่จริงๆที่ดินแปลงนี้เราเคย clearing ไว้แล้วนะครับแล้วก็ถมไว้ เสมอถนนนะครับเสมอถนนคอนกรีตนี้เลยนะครับแต่เผอิญว่าหญ้ามันรกหญ้าขึ้นนิดหนึ่งนี่นะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับระบบสาธารณูปโภคพร้อมนี่นะครับ ทำธุรกิจนะครับทำโกดังสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ2ไร่กว่าๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีคำนะครับ นี่นะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยนะครับ ฝากนิดนึงครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159แล้วก็เพจ Facebook นะครับที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันนะครับโอเครุ่งครับจัดให้ทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ